การจัดงาน แสดงความเสียสละ ในวัน คล้ายวันพระราชสมภพของพระมหากษัตริย์นี้ ในอดีตเราก็ทำกัน แต่ในภาวะการที่บ้านเมืองแตกแยก ในภาวะการที่บ้านเมืองกำลังระส่ำระสาย เกิดการ ทุจริตวัคซีนคนตาย ความแตกแยกที่มีอยู่แล้วมันยิ่งซ้ำเติมหนักเข้ามาอีกผมถึงบอกมันไม่ใช่วิกฤต แต่มันเป็นวิบัติแล้ว มันเป็นการสะสมความรุนแรง มาเรื่อยๆเรื่อยๆ จากวิกฤตหนึ่งวิกฤตสองวิกฤตสาม จากวิกฤตปีสี่เก้ายึดอำนาจแล้ว เลือกตั้งแล้วก็ยังยึดอีกยังก่อจลาจลอีกเอาคุณสมัครออกอีกใช้ศาล ใช้ศาล มาเป็นเครื่องมืออีก เอาคุณสมัครออกคุณสมชายออก จนกระทั่งเลือกตั้งใหม่คุณยิ่งลักษณ์ได้แล้วก็ยังยึดอำนาจอีกเหล่านี้ครับมันจึงเป็นที่มาของ ความเน่าเฟะของระบบ ระบบที่เลวร้ายนี่แหละครับ มันถึงได้สร้าง ผู้บริหารที่เลวร้ายขึ้นมา สร้างนักการเมืองที่เลวร้ายขึ้นมา นักการเมืองที่ไร้อุดมการณ์ ระบบพรรคการเมืองให้ ไม่สามารถจะเข้มแข็งขึ้นได้ ทั้งหมดนี่แหละครับ วันนี้ มันมาถึงจุดที่เป็นภาพสะท้อน นั่นคือเหตุการณ์ที่ลอสแองเจลิสสหรัฐอเมริกา กงสุล จะเรียกว่าโง่หรือฉลาดผมก็ไม่แน่ใจ เรียนมาก็สูง ไม่มีจิตวิทยาเลยหรือไงว่าจะทำอะไร ในสถานการณ์ที่ คนไทยแตกแยกกัน ในอดีต วันเฉลิมพระชนมพรรษาเป็นวันที่เรียกความสามัคคี แต่วันนี้ยิ่งเรียกความสามัคคีแล้วเรียกความสามัคคีที่ไม่เป็นเรื่อง กลับกลายเป็นความแตกแยกหนักเข้าไปอีกเพราะมันมีมูลเชื้อของความแตกแยกอยู่เดิมแล้ว นายมังกร ปทุมแก้วกงสุลใหญ่นครลอสแอนเจลิส ท่านดูสิครับเขาทำอะไร คิดไม่เป็นเลยครับ เป็นถึงกงสุลอยู่อเมริกาก็นาน ทำได้แค่นี้เองคือ เกณฑ์คน ใส่เสื้อเหลืองไปกวาดถนน ไปกวาดถนนที่ไทยทาวน์สหรัฐอเมริกานครลอสแอนเจลิส นี่ตกลงคุณมังกรนี่ไม่รู้เลยแหละว่า ไอ้วิธีการถือไม้กวาด ไปกวาดถนนแบบที่ในประเทศไทยทำเนี่ยเป็นเรื่องตลกสิ้นดี ในสหรัฐอเมริกา อันที่หนึ่ง กิจกรรมที่คุณไปทำเนี่ยทำในถนนสาธารณะ ของสหรัฐอเมริกาที่อ้างว่าเป็นไทยทาวน์ ซึ่งหน้าที่ของเทศบาลเขาเนี่ยเขาเป็นมีหน้าที่เก็บเก็บกวาดอยู่แล้ว และเขาใช้เครื่องจักรหมดเลยครับ เราไม่เคยเห็นคนกวาดถนนในประเทศอเมริกาถือไม้กวาดเลยครับไม่มีฮะ นี่เป็นจำอวดเลย ขนาดตามบ้านนะครับขอโทษนะ กวาด กวาดใบไม้ ที่สนามหน้าบ้านหลังบ้านเนี่ย ที่อเมริกา เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกหลังครับ เขาใช้เครื่องพ่นลมเป่าลมพวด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 ที่นั่นมันใช้เครื่องจักรหมดนะครับ ผมถึงเรียกว่า เอาถือไม้กวาดไปกวาดถนนนี่มันจำอวด จำกลายเป็นละครจำอวดจำอวดที่หนึ่งก็คือเขาทำกันอยู่แล้ว คุณไปช่วยอะไรเขา เขาใช้เครื่องจักร รถยนต์มาเลยครับรถยนต์เครื่องจักรทำความสะอาดหมดเลยบนถนน สอง คนอเมริกันที่เขาใช้ไม้กวาดนี่น้อยมาก ไม่เชื่อไปดูสิครับ เครื่องเป่าลมนี่ไม่กี่ตังค์มันมันไม่แพงก็เป่าพูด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 ไปกองกองกองก็แล้วก็เก็บแล้วก็ดูด ในบ้านยังหาไม้กวาดไม่ค่อยได้ผมไปบางบ้านหาไม้กวาดไม่ค่อยได้เขาใช้เครื่องดูดฝุ่นหมดเลยครับจบข่าว เศษขยงขยะเขาดูดหมด กิจกรรมที่จะทำเนี่ย แล้วไปทำในที่สาธารณะของมหานครลอสแอนเจลิสเขา ถ้าคุณจะทำจริงๆเนี่ยนะ นี่ผมเสนอนะ ไปทำตามวัดสิครับ เออ ไปทำความสะอาดวัดเนี่ยเออขัดถูขวดสีชวีวันน่ะ ตรงไหนมันสกปรก ทำให้มันใหม่ขึ้น ทำอย่างนั้นยังดีกว่า แล้ววัดหลายวัดครับในสหรัฐอเมริกาเนี่ยบางวัดมีพื้นที่กว้าง และภารกิจของการตัดหญ้า จำเป็นนะต้องตัด เออก็เลือกสักวัดสิ แล้วก็เขามีเครื่องตัดหญ้าอยู่แล้วก็ไปช่วยกันเออตัดหญ้าแล้วเก็บให้วัดเอออย่างนี้ยังยังเป็นประโยชน์เห็นประโยชน์ได้บ้างอันนี้ไปทำแข่งกับเทศบาลนครลอสแองเจลิสเขาบ้าเปล่าวะ ไอ้กงสุล แล้วไปทำไม่ใช่สุนัยวิจารณ์นะ สุนัยกำลังวิจารณ์ผ่าน เก็บข้อมูลมาจากประชาชนที่เสนอความเห็นกัน ในวันสำคัญอย่างนี้แทนที่จะได้เกิดความสามัคคี กับเกิดกลด่ากันอีกครับ นี่ครับ ท่านดูภาพสิ ถือไม้กวาดไปกวาดตามถนน ทำเหมือนอยู่ในกรุงเทพมั้ง ถ้ากรุงเทพแล้วใช่ครับ <laughs> ยังมีคนกวาดถนนเต็มไปหมด แต่ที่อเมริกาเขาใช้เครื่องจักรหมดแล้ว ผมต้องบอกว่าหนึ่ง วันสำคัญอย่างนี้ควรในเวลาที่ขณะนี้มันมีความเห็นแตกต่างกัน ควรต้องหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดสิ่งเหล่านี้ สอง หาสถานที่ที่คิดว่ามันเป็นเหตุผลดีที่สุด นะไม่ใช่สักแต่ทำ สักแต่ทำมันไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมา แล้วก็เกิดขึ้นจริงๆครับ นี่คือความเห็นของประชาชนที่ด่าฮะ <laughs> วันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่เอาความเห็นประชาชนเหมือนวันเสาร์นะครับแต่เป็นวันพฤหัสเนี่ย คนใช้ชื่อบิว แล้วดู จิรกิตตายากร จดลงสมุดบันทึกความดีแล้วเอาให้ผู้ปกครองเซ็นนะแต่งตัวได้ขยะมากหน้ากวาดตัวเองไปด้วยนะ คุณเต๋อบอกว่า ขายขำ กลับมากวาดที่ไทยนี่สลิ่มทั้งหลายรักมากไปอยู่ไทยทำไมไม่อยู่ไทยล่ะ คุณน้ำฟอนบอกรักมากก็กลับประเทศไทยจ้า นี่ดูสิครับ เขียนเป็นพืชหมดเลยครับด่ากงสุลทั้งนั้นนะครับ เออ คุณสวานาบอกว่าประสาทแดกถ้าถนนสกปรกก็โทรศัพท์ไปที่ complain กับ city เขาเดี๋ยวเขาก็ส่งคนเอารถมากวาด อีกคนหนึ่งคุณพีรกรบอกกลับมานี่มามา มามากวาดใกล้ๆพ่อหน่อย คุณเจสซี่บอกอย่าเอานิสัยคนไทยไปใช้บ้านเขาบ้านเขามีคนทำหน้าที่ตรงนั้นอยู่แล้ว คุณชีวาบอกรถกวาดขยะเขากวาดสะอาดดีอยู่แล้ว คุณบาร์บีดองบอกเสลอมากเสลอ <laughs> คุณเต๋อบอกมากวาดที่ไทยหน่อยสิคะถนนสกปรกมากกวาดในวังด้วยนะคะ นี่เห็นไหมกวาดในวังด้วยนะคะพ่อจะได้ยิ่งดีใจสภาก็สกปรกมากค่ะ เขียนเนี่ยครับเป็นชุดเลย ด่ากงสุลทั้งนั้น ผมถึงบอกเออไอในภาวะการอย่างนี้นี่เราควรจะทำอะไร กิจกรรมอะไรให้มันเหมาะสม อย่าลืมว่ามันมีประชาชนมันมีสองฝ่ายอยู่แล้ว ต้องเสนอความเห็นอยู่แล้ว ก็ต้องหาทางหลีกเลี่ยงที่ ตำหนิไม่ได้ จะได้ไม่ต้องแตกแยกกัน หรือ อยู่เฉยๆดีกว่าครับ อยู่เฉยๆไม่มีอะไรแตกแยก อยู่เฉยๆไม่มีอะไรเสียหายนะครับ ถ้าโง่นักผมว่าอยู่เฉยๆยังจะยังจะได้ประโยชน์มากกว่ากำไรมากกว่านะครับ เอาละครับอย่าลืมช่วยกดไลค์ หรือว่าถ้ามีโฆษณาก็ขอความกรุณาอย่ากดข้ามนะครับนั่นเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆของเรา มาดูข่าวประจำรายการกันหน่อยนะ